เฮ้ยผมมาซื้อของเนี่ยผมต้องการรีบด่วนอะไรกติกาอะไรของเขาเนี่ยฮะ
นี่ค่ะ
3/4 หุนหมายถึงอะไรครับ
ค่ะ ไม่ถึง1 นิ้ว
3/4 นี่นะโอ้ สั่งของเลยครับโอ้ย ถ่ายทั้งวันเลยมาช่วยกันขนนี่
นี่ทุกคนดูสิ
เฮ้ยโอ้ย
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มาไลฟ์นะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ค่ะสลิมีนัดกับซุปตาท่านหนึ่งค่ะซึ่งพี่เขาเป็นคนน่ารักมากที่สำคัญมีร้านชาบูด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ช.พานิชเขาบอกว่าเขาจะแบบว่ามาดูงานระบบอะไรใดๆอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบมาช้อปปิ้งกันที่นี่นะคะแต่ว่าตอนนี้มาหรือยังมาหรือยัง
โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าลิงหาเหาสวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ด เป็นต่อครับพี่น้องครับผมนัดกับน้องสาวอยู่คนหนึ่งครับพี่น้องครับเขาบอกว่าเขาจะมาแนะนำว่าผมกำลังจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างร้านชาบูด้วยครับพี่น้องครับผมอยากจะสร้างร้านชาบูแล้วก็สร้างบ้านด้วยใช่ไหมฮะผมก็เลยติดงานระบบครับพี่น้องครับไปติดต่อไปสอบถามไปคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้างเขาก็มีรายละเอียดไหมผมโอ้โหเอกสารหนาเท่านี้พี่น้องครับผมน่าจะ18 ล้านหน้านั้นพี่น้องครับน้องสาลีก็เลยแนะนำผมว่าให้มาที่นี่เขาบอกว่ามาที่เนี่ยครบจบในที่เดียวเลยพี่น้องครับไปหาน้องดีกว่า
อ้าวพี่อู๊ด
ครับโอ้ยสวัสดีครับแหมช.พานิชที่นี่ใช่ไหมครับที่น้องแนะนำพี่มา
สวัสดีค่ะ ใช่ที่นี่แหละพี่อู๊ดที่นี่แบบว่ามีของครบครันไม่ว่าจะเป็นพวกแบบท่อน้ำท่อไฟท่อแป๊บท่อฟ้าท่อเหลืองท่อดำ PVC PPR PE แทงน้ำสายไฟโอ้เยอะแยะมากมาย
เหรอครับ
ค่ะมาที่เดียวครบเลย
ดีดีเนาะ
ดีค่ะเดี๋ยวเราไปเจอพนักงานกันไหมคะพี่อู๊ด
ได้ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่หนึ่งค่ะพี่หนึ่งเคยเจอกันแล้ว
พี่หนึ่งครับ
ครับ
คือตอนนี้ผมมีรายการสินค้ามาแล้วแล้วก็ผมอยากให้พี่หนึ่งช่วยหาหน่อยได้ไหมครับพี่น้องครับ
ได้ครับผมได้ครับ
พี่หนึ่งเขาเก่งมากนะ
จริงอ่ะ
ไหนเอามาดูพี่
ครับผมมีราย
ยับเลยนะครับ
ยับเลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยว
กระเป๋าก็ต้องยับสิครับ
เชิญด้านนู้นได้เลยครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือหาอย่างเดียวเนี่ยมันธรรมดาไปพี่อู๊ดเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าแข่งกันเลยใครหาได้ก่อนอ่ะชนะ
โอ้น้องสาลีนี่เรื่องมากตั้งแต่เจอกันทีแรกเลยนะครับพี่น้องครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่าไปแข่งกันดีกว่าแต่ว่าสลิขอผู้ช่วย
เรื่องเยอะว่ะ
พี่หนึ่งเป็นผู้ช่วยหนู
อ้าวแล้วผู้ช่วยผมกับพี่น้องครับ
มีเหมือนกันสวยมาก confirm สวยมากจริงๆอ่ะถามพี่หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับสวยครับสวยครับ
สวยค่ะ สวยที่สุดในช.พานิชแล้ว
คนนี้เลยครับคนนี้เลย
ออร่า สว่างมาก
แหมสุดยอดเลยพี่น้องครับไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนี่รีบมากพาผมไปหาของเถอะพี่น้องครับไปเลย
ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะยังไม่ได้ทราบชื่อเลยพี่อูน่ะ
อ๋อผมชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
บ
น้องบีมี
มคุณบีมโอเค
ค่ะ ค่ะ
ป้าเราไปหากันเถอะมาเขาบอกว่าทำ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกติกาพี่อู๊ดฟังกติกาก่อนนี้
เฮ้ยผมมาซื้อของเนี่ยผมต้องการรีบด่วนอะไรกติกาอะไรของเขาเนี่ยฮะ
เอาใหม่เอาใหม่กติกาของเราในวันนี้นะคะก็คือแข่งกันหาของเหล่านี้ที่พี่อู๊ด list มานะคะให้ได้ทั้งหมด10อย่างใครหาครบก่อนมากดกระดิ่งตรงนี้ได้เลย
ให้หาของ10 อย่าง
ใช่
หาเสร็จปุ๊บมากดกระดิ่งตัวนี้
ถูกต้องกระดิ่งแดงๆตรงนี้
ครับ โอเคพร้อมแล้วไป
โอเคเริ่มไปเอ้ยพี่โอ๊ยไม่ใช่
อะไรเล่า
ต้องไปกับพี่บีม
หยอกหยอกขอโทษนะครับผมรีบ
ค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะที่หนึ่ง
ครับ
อันไหนอันไหนอันไหนเร็วๆหาให้ได้ก่อน10อย่างเร็วๆเร็วๆเร็วๆ10 อย่างเอา
สาย เราเอานี่สายไฟสีเหลือง
อันไหนอันไหน นี่อันนี้สายไฟสีเหลืองหาเจอแล้วหนึ่ง
ม่านวัดน้ำ
เอานี่เลย
ท่อ2 นิ้ว85ด้านนี้เลยค่ะพี่
หาเจอแล้วหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
นี่เลยครับ
เจอแล้วหนึ่งค่ะ
เราดึงไปเลยเหรอฮะ
ดึงไป
นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้พนักงานหาไวมากพี่น้องครับ
พี่หนึ่งเร็ว
หน้ากากช้าง
อันนี้หรออันนี้หรออันไหนอะ
พานาโซนิกสวิตช์พานาโซนิกนี่สวิตช์พานาโซนิก
ไหนไหนไหน
นี่สวิตช์ไฟพานาโซนิก
นี่สวิตช์ไฟพานาโซนิก
ใช่ครับ
สวิตช์ไฟพานาโซนิก2แล้วนะ2
สองแล้ว
เดี๋ยวพอเราครบ5แล้วเราก็บอกไปเลย
มิเตอร์น้ำ
มิเตอร์น้ำซันว่าค่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่เจอแล้วพี่น้องครับไป
ค่ะ
ทุกคนเราต้องชนะทีมเราต้องชนะ2 แล้วตอนนี้
นี่หน้ากากช้างหน้ากากช้าง
อันนี้หน้ากากช้างค่ะ3
ท่อร้อยสายสีขาว
ท่อไร้สายสีขาวอันนี้สีปะสีปะ
สี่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 
สีแล้วสีแล้ว
กาวค่ะ
สี่สี่
สีแล้ว
เจอแล้วค่ะ
นี่มาดูมาดู กาวน้ำไทย100 กรัมพี่น้องครับไปเร็ว
ค่ะ
เร็ว
กิ๊บก้ามปูเหลือง
ก้ามปูเหลือง
กิ๊บก้ามปูเหลือง
กิบก้ามปูเหลืองกิบก้ามปูเหลือง
มันต้องอยู่แถวนี้สิมันต้องอยู่แถวนี้นี่กิ๊บก้ามปูสีเหลือง
นี่กิบก้ามปูนะคะทุกคนอันนี้5เนาะ5 5 แล้ว5 แล้วทุกคน5 แล้ว
ห้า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 
3/4หุ่น 500
เร็วเร็วเร็วหนูต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้
นี่เทปพันสายไฟเทปพันสายไฟอ่ะ
อ่ะ6 6 4
แล้วก็เบเกอร์เบเกอร์เบเกอร์
เบเกอร์เท่าไหร่แล้ววะเท่าไหร่แล้ว 6 7 ละ7
เบเกอร์
7 7 7ละ
เจ็ดแล้ว
7แล้ว7แล้ว
อ่ะเราไปฝั่งนู้นนะ
โอ๊ยทำยังไงดีจะเป็นผู้ชนะแล้วว่าจะเป็นผู้ชนะแล้วว่าทำยังไงดี ทางไหนทางไหน
มาฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้
ท่อร้อยสายสีขาวฝั่งนี้ไม่มีค่ะพี่ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เฮ้ยช่วยด้วย น้องบีม มือพี่ติดเอาออกไงเนี่ย
ออกได้ค่ะพี่ออกได้ออกได้
เอาออกไงพี่เอาออกไง อ๋อหุบมือนี่ไงตื่นเต้นเราต้องหุบมือก่อนมาแล้วมาแล้วไปเร็ว
โอ๊ยทำยังไงดีจะชนะแล้วว่าทำยังไงดีนะทำยังไงดี
ท่อร้อยสาย
ท่อ PVC 2 นิ้ว
8 8 8ท่อ PVC 2 นิ้ว8จ้ะ
ครับ
เร็วอีก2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 
ท่อร้อยสายสีขาว นี่ค่ะ
นี่ตัวนี้นะครับท่อร้อยสาย
ค่ะ สีขาว
3/4 หุนหมายถึงอะไรครับ
ค่ะ ไม่ถึง1 นิ้ว
3/4 นี่นะโอ้ตัวนี้นี่เองพี่น้องครับตัวนี้ไป
ค่ะ
งอ90ฝา2 นิ้ว
งอ 90ฟ้า2นิ้วอันไหนอันไหน
อยู่นี่
อันนี้งอ90ฟ้า2นิ้วจ้า
ตรงนี้ก็2 นิ้วใช่หมดเลย
ใช้มาเลยได้กี่อย่าง
9
9อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เบเกอร์ขนาดเบเกอร์เท่าไหร่คะ
นี่
อันนี้จะเป็นด้านเบเกอร์นะคะพี่
เบเกอร์
เราอ่อยให้เราอ่อยให้เราถือเราเสร็จแล้ว
ไม่ได้พี่หนึ่งไม่
นี่ อย่างที่10
อย่างที่10อย่างที่10อะไรอะไรเร็ว
ท่อ PPR
ท่อ PPR นี่
ต้องใช้ตัวไหนดีครับ
ถ้าเป็นร้านทั่วไปก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ circuit breaker นะคะ
อ่ะ
2 2P ค่ะ
circuit breaker
ชนะแล้วค่ะครบ10
2P
ค่ะ
อย่างแล้วค่ะ
ชนะเลย
ทุกคนครบ10อย่างแล้วว่าทำยังไงดีอะเราเป็นผู้ชนะน่ะ
ฝั่งนู้น
อันนั้นยังไม่ได้
เขายังหากันอยู่เลย
โนสวยๆแล้วก็ยังสวยๆชนะแล้วค่ะใสๆใสๆเลย
คุณชนะได้ไงผมยังซื้อไม่ครบเลย
หนูครบแล้วนี่พี่หนึ่ง number one
อ่ะอันนี้คือเราแข่งกันพี่แพ้ใช่ไหมครับน้องสาลี
ใช่ค่ะพี่แพรค่ะพี่แพรต้องทำยังไงกับพี่ดีคะ
อย่าพึ่งสิ
อ๋ออย่าพึ่งใช่ไหมคะ
พี่อาจจะยอมแพ้ได้เอาอย่างนี้
ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะ
งั้นไปหาที่เหลือให้พี่
ได้ค่ะ
เอาเผื่อไว้เลยอยากสั่งเท่าไหร่สั่งไปเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะมันทั้งทำบ้านมันทั้งทำร้าน
ค่ะ
เอามาเยอะๆเอามาเป็นรถเลย
ได้ค่ะ จัดให้ ได้ค่ะ
พี่จะได้มาทีเดียว
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับน้องบีมครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นยังไงของที่นี่เขาครบไหม
โอ้แต่บอกเลยนะครับพี่น้องว่าของนี่ครบจริงๆพอบอกจะเอาอะไรปุ๊บนี่วิ่งไปตามจุดตามจุดตามจุดโบ๊ะบะเลยพี่น้องครับแล้วที่สำเกานะ
สำคัญ
คันแล้วต้องเกาไว้เลย
อ๋อได้อยู่
หยอกหยอกหยอกคือได้ของครบและเร็วมากน้องพนักงานน้องบีมนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหพี่อยากได้อะไรบอกเลยโบ๊ะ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 บะเลยแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย
ครบเลย
ใช่ครับพี่น้องครับ
นอกจากครบแล้วอยากจะบอกว่าคุ้มด้วยนะ
ผมยังไงครับพี่น้องครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปหาพี่บีมกันเลยดีกว่า
ไปหาพี่บีม
พี่บีม
ไปหาทำไมฮะ
แคชเชียร์
โอ้
เขาจะช่วย
พี่บีมเป็นแคชเชียร์ด้วย
พี่บีมไปแคชเชียร์ด้วย
เมื่อกี้ที่ผมกำลังใช้แคชเชียร์เหรอครับพี่น้องครับ ไปถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปคิดตังค์กันดีกว่า
<laughs> มาพี่อู๊ด ได้เลยมาเลย
ตรงไหนล่ะครับ
นี่เลยค่ะไม่ไกลไม่
เอา โอ้
ค่
ไกล
ยแล้วไม่บอกว่าเป็นแคชเชียร์ด้วยเมื่อกี้นี้
ะ
เท่าไหร่ล่ะครับ
16,459 บาทค่ะ
16,459 บาททำไมช้างมันให้มาพอดีเลยอะพี่น้องครับไม่เหลือสักบาทเลยเหรอครับ
พี่อู๊ดไม่ต้องกลัวไม่ต้องหน้าซีดที่นี่เขาคุ้มเขามีโปรใช่ไหมคะคุณบีม
มีโปรค่ะ ใช่ค่ะ
มีโปรจ้า
มีส่วนลดเหรอครับพี่น้องครับ
มีส่วนลดค่ะ
โอ้ยมีส่วนลดเท่าไหร่เหรอพี่น้องครับ
ยอดรวมของพี่อู๊ดนะคะอยู่ที่ 16,459 บาทนะคะ ลดไปทั้งหมดเนี่ย 3,979 บาทค่ะพี่ แล้วลดแล้วเนี่ยจะเหลือที่ 12,480 บาทนะคะ
ปาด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 จาก 16,000 เหลือ 12,000 หรือพี่น้องครับ
ใช่ค่ะพี่ เพราะที่นี่นะคะ ปลีกส่งราคาถูกคุ้มแน่นอนค่ะพี่ ครั้งหน้าถ้าจะซื้อสินค้าสามารถทักไลน์ช.พานิชได้เลยค่ะ
ยอดเลย
แต่ค่ะแต่มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะคะ ข่าวดี
เอาข่าวดีก่อน
คือพี่มีเงินเหลือ 3,979 บาทค่ะ ข่าวร้ายนะคะ เมียพี่โทรมาว่าให้โอนเงินกลับให้หมดค่ะ
ฮะโอ้ย
พี่อู๊ดไม่เป็นไรนะไม่ต้องเศร้า
โอ้ไม่ต้องเศร้าอะไรอะไม่ได้ตังค์สักบาทเลยพี่น้องครับ
นะ ไม่ต้องเศร้านะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวมาที่นี่กันใหม่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปขนของกันเลยดีกว่า ของรออยู
โอ้
่
ใช่ต้องไปขนของดีกว่าพี่น้องครับ
ใช่ เดี๋ยวต้องรีบ
ตังค์ก็ไม่เหลือยังต้องมาขนของอีก
ไปขนของกัน เอานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่พี่น้องครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าที่ช.พานิชเนี่ยจะบริการรวดเร็วสะดวกและที่สำคัญนะ
อะไร
มีลดเปอร์เซ็นต์ให้พี่ด้วยอะพี่น้องครับ
ใช่ไหม
แต่จะดีไปกว่านั้นอีกนะคือถ้าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ลดเนี่ยผมได้เก็บไว้เลี้ยงข้าวน้องสาลีบ้างคงจะดีนะพี่น้องครับ
เดี๋ยวพี่อู๊ดสมัยนี้เขาให้เมียเก็บเงินค่ะถ้าพี่เก็บเองเนี่ยเอาไปกินเหล้าหมด
แหม พี่กลัวพี่ใกล้ชิดขนาดนั้นเลยเหรอโธ่เฮ้ย
เดี๋ยวพี่อู๊ด
บ้าเฮ้ยมาเมื่อไหร่เนี่ย
นี่ก็ตกใจ
โหยืนเขียวเลยพี่น้องครับไหนๆพี่มาก็ดีแล้วพี่น้องครับแล้วคนที่เขามาซื้อของเนี่ยเอากลับยังไงเขาเอามายังไง
ครับ ลูกค้านะครับ ซื้อสินค้าเยอะๆนะครับเขาก็จะเอา รถกระบะมารับ ครับผมถ้าว่าของนิดๆหน่อยๆเขาก็เอามอไซค์มา
เอามอไซค์มาเลยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนคือวันนี้จะให้พี่อู๊ดอะเล่นเกม
โอ้ยนี่มึงเป็นอะไรกับเกมมากปะเนี่ย
คืออยากให้เล่นเกมไง
รับ stream เกมปะเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> คือพี่อู๊ดอะตอนเกมแรกแพ้ไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยอยากให้พี่อู๊ดอะแก้ผ้าเฮ้ยแก้ตัว
เฮ้ย แก้ตัวก็พอแก้ผ้าไอ้บ้าเดี๋ยวคนก็เดินหนีหมด
ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะแข่งกันแพ็คของทั้งหมดนี้
แล้ว
แล้วภายในเวลา15นาทีแล้วขนของขึ้นมอเตอร์ไซค์แว้นไป
คันนี้นะ
คันนี้เลยตาไป
ไป จะรีบกลับบ้านแล้ว
ไปเร็ว15นาที15นาทีนั้นเราเริ่มเลยดีกว่า
เอ๊ ให้กี่นาทีนะ
15นาทีพี่อู๊ดเร็วหน่อยเนี่ยพี่อู๊ดรีบขนของขึ้นเร็วๆเนี่ยพี่อู๊ดให้มันเร็วๆสิให้มันเร็วๆเร็วๆพี่อู๊ดเร็วๆเร็วๆอันนี้ยังไงก่อน สบายมากเลยอะเนาะ เนี่ยเราเป็นคนแบบฉลาดอะ
แก่ป่านนี้ยังไม่มาขนของทีละนิดอีเมียก็ใช้ไม่ดูกำลังผัวมึงตายคาร้านเขาทำไงเนี่ย
เนี่ยขนแบบเดียว พี่เขาน่าสงสารเนาะว่าไหม
กล่องเธออยู่ไหนของเธออยู่ไหน
ขนหมดแล้วจ้า
อย่า
คุณแม่ อันนี้ได้ใช่ไหม รถไม่ล้มเนาะ
โอ้โหนี่คุณสั่งอะไรไปบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเอาเฮ้ย
ทำไมขนแล้วมันเยอะขึ้นอ่ะ
ไอ้นี่มันก็ถ่ายอย่างนั้นมันกินยาถ่ายมาเนี่ยถ่ายทั้งวันเลยมาช่วยกันขนนี่
โอ้ยพี่อู๊ดเร่งมือนะหนูว่าจะเสร็จแล้วเนี่ย
มาลองดูดิ เฮ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ขนแล้วดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะพี่อู๊ด
เหนื่อยว่ะมันเหนื่อยเกินไปมันยุ่งยากมันลำบากมันโอ้ยอะไรก็ไม่รู้จุกจุกจิกจิก
มันยังไม่เสร็จเลย ขนก่อนมันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปตามรถเขาแล้วก็จ้างเขามาขนของพี่ดีกว่า
เล่นเกมก่อน
กูไม่เล่นแล้ว
เอาทำไมล่ะจะไปจ้างเดี๋ยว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 หนูแย่เล่นหนูแย่เล่น
เดี๋ยวไปจ้าง อะไร
หนูแย่เล่น
นี่เหนื่อยเนี่ย
เหนื่อยจริง
กูไม่ใช่26 27นะ
เอาจริงว่าเหงื่อออกเป็นเม็ดเลยอะ
โอ้จะ 50แล้ว
คือที่นี่
ว่ามามันยังไง
จะบอกว่าเขามีบริการเนี่ยขับรถส่งของ
ฮะ
เขามีบริการ service ขับส่ง
ไม่ยังขวนหน้าสักทีดีไหมเนี่ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
โอเค
มีบริการรถ
มีบริการ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นปะเนี่ย
รับส่ง
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับสำหรับร้านช.พานิชครับพี่น้องครับนอกจากจะมีสินค้าที่เยอะแยะมากมายให้เลือกนะฮะยังบริการรวดเร็วด้วย
ใช่แล้ว
แถมยังมีโปรโมชั่นอีกพี่น้องครับสโลแกนของเขาคือ
เชี่ยวชาญฉับไวจบชัวร์ค่ะ
คุ้มครบจบที่เดียวครับพี่น้องครับ
ใครซื้อครบ 3,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไปเลย
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับใครที่กำลังทำงานก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาหรือกำลังจะสร้างบ้านครับพี่น้องครับมาที่นี่ที่เดียวเลย ร้านช.พานิชครับพี่น้องครับ
ไปเดี๋ยวเราไปที่รถกัน
โอ้จริงด้วย
พวกกัน
ไปไหนเนี่ย
ไปขึ้นรถมาเร็วมาเร็วมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรประคอง
ไป เดินไม่ไหวนะ ประคองเลยประคองพี่เลยพี่เดินไม่ไหว
เอ้ยมา ประคองพี่เขาหน่อยเร็วเอา
ไม่ต้องเลยคนอื่นประคองไม่ได้
สวผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เหนื่อยนะเนี่ย
ผู้เฒ่าขอบคุณนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณโอ้ยโอ้นี่พอพี่ซื้อของเสร็จปุ๊บเปลี่ยนจากพี่อุ๊ดเป็นคนลูกค้าเลยเหรอ
เอ้าก็ต้องเป็นคุณลูกค้านี่ VIP
โอ้ยทำไมมันห่างจังว่าเมื่อกี้นี่ยังพี่อุ๊ดอยู่เลยแต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องสาลีนะครับพี่น้องครับที่แนะนำร้านดีๆให้พี่อุ๊ดครับพี่น้องครับร้านช.พานิชถ้าใครที่กำลังมองหางานระบบงานท่อเชิญที่ร้านช.พานิชนะครับพี่น้องครับมีบริการรับส่งแบบนี้ด้วย
นี
ดี่ดี อย่าลืมนะครับพี่น้องครับถ้านึกถึงงานวางระบบงานวางท่อเชิญที่ร้านช.พานิชครับพี่น้องครับ ซื้อครบ 3,000 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ ทั่วประเทศด้วยนะ จริงๆ
ฝากพี่อูด้วยนะ
ไปแล้ว
กลับบ้านดีๆพี่อูเจอกันพี่
กูดีอยู่แล้วแหละ
เจอกันเจอกันเจอกัน